ที่พนักงานกำลังยุ่งอยู่ นี่คือแจ็คพนักงานที่ตั้งเป้าหมายจะเป็นพนักงานดีเด่น แต่วันนี้อะไรๆมันไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่ แจ็คหอบแฟ้มงานเข้าไปหาหัวหน้าแต่สะดุดโต๊ะ หัวหน้าครับ ผมมีไอเดียเจ๋งๆที่จะเพิ่มยอดขาย หัวหน้ามองด้วยสีหน้าไม่น่าค่อยเชื่อ งั้นลองอธิบายมาสิ แงกหยิบกระดาษออกมาเขียนบนไวท์บอร์ด แต่เผลอเขียนกลับ นี่ครับครับ ผลการยอดขายทะลุฟ้า คุณนารีตามองกระดาษกับหัว นี่นายเขียนว่ายอดนี้ทะลุฟ้า แม้แจ็คจะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขายังคงมั่นใจว่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้ จบด้วยแจ็คทำไฟออฟฟิศทั้งที่พยายามติดหลอดได้ ถ้าชอบไอเดียนี้พิมพ์สร้างวิดีโอสายขยันตอนปริศนาหมู่บ้านลึกลับ เช้าวันหนึ่งแจ็คตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเหมือนเช่นเคย เขาเตรียมตัวออกไปทำงานในไร่ แต่ระหว่างทางกลับสังเกตเห็นเส้นทางแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยเถาวัลย์และหมอกหนาทึบ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แจ็คจึงตัดสินใจเดินตามเส้นทางนั้นไป ไม่นานเขาก็พบกับหมู่บ้านลึกลับ ที่ดูเหมือนจะถูกซ่อนเร้นจากโลกภายนอกบ้านเรือนดูเก่าแก่ แต่กลับมีเสียงคนพูดคุยและทำงานอย่างขยันขันแข็ง เมื่อแจ็คเข้าไปใกล้ๆ เขาพบว่าชาวบ้านที่นี่ดูเหนื่อยล้าและหมดแรง แม้จะทำงานหนักแต่พืชผลกลับไม่งอกงาม แจ็คจึงเข้าไปช่วยเหลือ โดยเริ่มจากการช่วยปลูกพืชและซ่อมแซมเครื่องมือการเกษตรในระหว่าง ที่ช่วยเหลือแจ็คสังเกตว่ามีเงาประหลาดแอบซ่อนอยู่ในป่าชาวบ้าน จึงเล่าให้ฟังว่ามีคำสาปโบราณทำให้พืชผลไม่เติบโต และชาวบ้านต้องทำงานหนักแต่ไร้ผลแจ็คจึงตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปป่าเพื่อตามหาต้นตอคำสาปนี้ ภายในป่าลึก แจ็คพบกับต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์สีดำพันรอบอยู่ และมีเสียงกระซิบเบาว่า ผู้ใดที่ขยันและจริงใจจะสามารถปลดปล่อยเราได้ แจ็คไม่รอช้า เขาใช้จอบและแรงกายที่มีทั้งหมดขุดดินและตัดเถาวัลย์ออก เมื่อเถาวัลย์ทั้งหมดถูกทำลายต้นไม้นั้น กลับกลายเป็นต้นไม้สีทองร่ามพลังแห่งคำสาปก็หายไป พืชผลในหมู่บ้านเริ่มงอกงาม ชาวบ้านกลับมามีความสุขอีกครั้ง ชาวบ้านจึงจัดงานฉลองให้แจ็คและขอบคุณในความขยันและความกล้าหาญของเขา แจ็คยิ้มและพูดว่า ความขยันไม่ทำให้ใครผิดหวัง จากนั้นแจ็คจึงออกเดินทางกลับบ้าน พร้อมกับเรื่องราวไม่ท้ายที่รอคอยให้ไปค้นพบต่อไป บ้านแจ็คยังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในป่าที่เขาเพิ่งช่วยปลดปล่อยคำสาปเขาจึงตัดสินใจเดินสำรวจต่อไป และแล้วเขาก็พบพงขนาดใหญ่ใต้ต้นไม้ทองคำที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ เมื่อแจ็คเข้าไปในพงนั้น เขาพบกับถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยภาพแกะสลักโบราณ เล่าเรื่องราวของนักเดินทางผู้กล้าหาญในอดีต ที่เคยช่วยหมู่บ้านแห่งนี้มาก่อน ภาพสุดท้ายมีสัญลักษณ์คล้ายกุญแจและข้อความว่า พลังแท้จริงซ่อนอยู่ใต้เงาแห่งความขยัน แจ็คจึงเริ่มสำรวจถ้ำอย่างละเอียด จนกระทั่งพบกับหินก้อนหนึ่งที่มีร่องรอยแปลกๆ เขาตัดสินใจใช้จอบเคาะเบาจนหินแตกออก เผยให้เห็นหีบสมบัติเก่าแก่ ภายในเต็มไปด้วยเครื่องมือเกตที่ทำจากโลหะวิเศษ และเมล็ดพันธุ์พืชสีทอง ข้างหีบมีจารึกเขียนไว้ว่า เมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตได้ด้วยหัวใจที่ขยันและไม่ย่อท้อ แจ็ครับรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สมบัติธรรมดา แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ไร่ของเขาและหมู่บ้านเติบโตอย่างยั่งยืน แจ็คจึงนำเครื่องมือและเมล็ดพันธุ์นี้กลับบ้านและเริ่มทดลองปลูกไร่ของตัวเอง ด้วยความขยันและความอดทนไม่นาน พืชผลก็เติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ และความลับนี้ยังช่วยเขาแบ่งปันความรู้และความมั่งคั่งไปยังหมู่บ้านอื่น การค้นพบครั้งนี้ทำให้แจ็ครู้ว่าความขยันไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่คือกุญแจสู่ความสำเร็จและความยั่งยืน และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ของแจ็คสายขยัน ผู้ที่ไม่หยุดแค่การทำงาน แต่ยังค้นหาความหมายของความพยายามอย่างแท้จริงสายขยันตอนตำนานน้ำพุแห่งพลัง หลังจากแจ็คค้นพบเมล็ดพันธุ์วิเศษ และเครื่องมือเกษตรในถ้ำลึกลับพืชผลในไร่ของเขา ก็เติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่วันหนึ่งฤดูแล้งที่ยาวนานกว่าปกติได้เข้ามาเยือนน้ำในลำธารแห้งขอดพืชผลเริ่มเฉาแม้แจ็คจะขยันทำงานเพียงใดแต่ไร่ของเขาก็เริ่มประสบปัญหาชาวบ้านต่างบ่นถึงความแห้งแล้ง และหมดหวัง แจ็คจึงตัดสินใจออกเดินทางหาน้ำเพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านและไร่ของเขา เขาได้ยินเรื่องเล่าขานถึงน้ำพุแห่งพลัง ที่ซ่อนอยู่บนยอดเขาสูงตระหง่านน้ำจากน้ำพุนี้ ว่ากันว่ามีพลังทำให้พืชผลเติบโตได้ แม้ในฤดูแล้งการเดินทางไปยังยอดเขาไม่ง่ายเลย เส้นทางเต็มไปด้วยหินแหลมคมหนามไม้ และสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่แจ็คไม่ย่อท้อ เขาใช้จอบและความยันของเขาฝ่าฟันอุปสรรคไปใจอย่างไม่ยั้ง ในที่สุดแจ็คก็มาถึงยอดเขา และพบถ้ำที่มีสัญลักษณ์โบราณประดับอยู่ หน้าทางเข้าถ้ำมีหินก้อนใหญ่ขวางทางอยู่ และมีข้อความสลักว่า พลังแห่งสายน้ำจะไหลเวียนเพียงผู้ที่มีหัวใจแข็งแกร่งและมือที่ไม่หยุดนิ่ง แจ็คเข้าใจทันทีว่าต้องใช้แรงกายตนเอง เขาเริ่มขุดและขยับหินก้อนนั้นอย่างไม่หยุดพัก แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่เขาไม่ละความความพยายามจนในที่สุด หินก้อนก็ขยับเผยให้เห็นน้ำพุใสสะอาดออกมาจากผนังถ้ำน้ำพุนี้ป่องแสงระยิบระยับเหมือนมีชีวิตแจ็ครีบเก็บน้ำใส่ถังและเดินทางกลับหมู่บ้านอย่างรีบเร่ง เมื่อเขานำน้ำจากน้ำพุแห่งพลังมารดต้นไม้ในไร่ และแจกจ่ายให้ชาวบ้านพืชผลก็กลับมาเติบโตอย่างรวดเร็ว ดินที่เคยแห้งแล้งกลับเขียวชอุ่มอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันขอบคุณแจ็คที่ไม่ย่อท้ออุปสรรคแจ็คยิ้มและกล่าวว่า แม้จะไม่นำพวกเราก็ยังมีแรงกายและใจที่ไม่ย่อท้อ ถ้าเราขยันและไม่หยุดพยายาม เราจะหาทางแก้ไขได้เสมอ จากนั้นเรื่องราวของแจ็คสายขยันผู้ฟื้นฟูหมู่บ้านจากภัยแล้งก็กระจายไปทั่ว และแจ็คก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า หน้าของแจ็คคือเส้นทางแห่งความท้าทายและโอกาสใหม่ หลังจากแจ็คช่วยหมู่บ้านให้พ้นจากภัยแล้งด้วยน้ำพุแห่งพลัง เส้นทางข้างหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความท้าทายและภารกิจใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โลกใบนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่แจ็คจะหยุดอยู่ เพียงแค่การช่วยเหลือหมู่บ้านของเขา Theshment ภัยคุกคามจากเงามืด แม้น้ำพุแห่งพลังจะช่วยให้หมู่บ้านฟื้นคืนชีพ แต่ในเงามืดยังคงมีพลังลึกลับที่ไม่พอใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มีข่าวลือถึงสิ่งมีชีวิตในป่าลึกที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ พวกมันคือเงามืดที่คอยดูดกลืนพลังชีวิตจากพื้นดินและต้นไม้ แจ็คต้องออกเดินทางไปยังดินแดนต้องห้าม เพื่อค้นหาวิธีปกป้องธรรมชาติจากภัยร้ายนี้ ห้องการเดินทางข้ามแดน ข้ามแดน แจ็คได้รับคำเชิญจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลซึ่งประสบปัญหาความแห้งแล้งและโรคระบาด เขาต้องเดินทางข้ามป่าเขาและทะเลทรายเพื่อไปช่วยเหลือ พร้อมทั้งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นใหม่ๆที่อาจช่วยแก้ปัญหาในระดับที่ใหญ่ขึ้น นี่เป็นโอกาสให้แจ็คพัฒนาความรู้และทักษะของตนเอง สามตำนานแห่งเมล็ดพันธุ์วิเศษ แจ็คค้นว่าหีบสมบัติโบราณที่เขาเคยเจอนั้น มีเพียงส่วนหนึ่งของความลับ ยังมีเมล็ดพันธุ์วิเศษอีกหลายชนิดที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก แต่แต่ละแห่งกลับถูกปกป้องด้วยกับดักและปริศนามากมาย แจ็คต้องตามหาเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ทั่วทั้งแผ่นดิน ฮัมเมอร์ สี่ การสร้างเครือข่ายชาวนาแห่งแผ่นดิน แจ็คเริ่มมองเห็นว่าแรงกายเพียงคนเดียวไม่อาจเปลี่ยนโลกได้ เขาจึงเริ่มรวมกลุ่มชาวนาและผู้คนที่มีใจขยันขันแข็ง สร้างเครือข่ายเพื่อแบ่งปันความรู้และช่วยเหลือกันและกัน เป้าหมายของเขาคือการทำให้ทุกหมู่บ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้ และไม่ต้องหวังพึ่งพลังเหนือธรรมชาติ ห้า การเผชิญหน้ากับตัวตนของตนเอง ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ แจ็คเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าความขยันของเขาถูกใช้ไปทางถูกต้องหรือไม่ เขาต้องค้นหาความสมดุลระหว่างการทำงานหนักหนักและการหยุดพัก เพื่อตระตองว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของความขยันเส้นทางข้างหน้าของแจ็ค จึงไม่ได้มีเพียงการทำงานหนัก แต่ยังเต็มไปด้วยบททดสอบแห่งจิตใจความเชื่อ และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แจ็คต้องเตรียมใจและกายให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ที่จะกำหนดชะตากรรมของตัวเขาและโลกทั้งใบจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและการเรียนรู้ของเขาในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและโอกาส เหตุผลที่แจ็คมีโอกาสประสบความสำเร็จ หนึ่ง ความขยันและไม่ย่อท้อ แจ็คพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความขยันและความพยายามของเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการปลดคำสาปหรือการค้นหาน้ำพุแห่งพลัง ความมุ่งมั่นนี้เป็นรากฐานสำคัญที่จะผลักดันเขาให้ไปถึงเป้าหมาย สอง การเรียนรู้และพัฒนา แจ็คไม่ได้หยุดอยู่กับความรู้เดิม เขาเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ใจจากผู้คนและสถานที่ต่างๆ ความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้จะทำให้เขาเติบโตและพร้อมรับมือกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ใช่ หัวใจที่มุ่งมั่นเพื่อส่วนรวม แจ็คไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น แต่ยังคิดถึงชุมชนและธรรมชาติ การมีจิตใจที่เสียสละและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขาได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้คนรอบข้าง สี่ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ แจ็คเริ่มมองเห็นความสำคัญของการงานเป็นทีม และการแบ่งปันความรู้ เขากำลังสร้างเครือข่ายชาวนาและผู้คนที่มีความขยันร่วมกัน สิ่งนี้ให้เขาไม่ต้องต่อสู้ลำพัง และสามารถขยายผลความสำเร็จไปไกลไกลกว่าเดิม อุปสรรคที่แจ็คต้องเผชิญ เน้นพลังมืดและศัตรูที่ซ่อนอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่แจ็คสร้างขึ้นอาจจะไปกระทบกับพลังลึกลับ หรือกลุ่มคนที่ไม่ต้องการให้โลกเปลี่ยนแปลง แจ็คต้องเตรียมรับมือกับศัตรูที่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางกายภาพ แต่รวมถึงเกมการเมืองและอำนาจที่ซ่อนเร้น สอง ความกดดันและความคาดหวัง เมื่อแจ็คกลายเป็นที่รู้จักและมีบทบาทสำคัญ ความคาดหวังจากผู้คนจะเพิ่มขึ้น อาจทำให้เขารู้สึกกดดันและสับสนในบางครั้งว่าเส้นทางที่เดินอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ ใช่ ความเหนื่อยล้าทางใจและร่างกาย การทำงานหนักและเผชิญกับอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้แจ็คเหนื่อยล้า หากเขาไม่รู้จักพักผ่อนและดูแลตัวเอง อาจส่งผลต่อความสามารถในการตัดสินใจและทำงาน บทสรุปแจ็คมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะเขามีพื้นฐานของความขยันความมุ่งมั่นและความเสียสละ แต่เส้นทางนั้นไม่ง่าย เขาต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งจะทดสอบทั้งความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ หากแจ็คสามารถรักษาความสมดุลระหว่างความขยันและการ